เฮ้ยเอาดิเอาดิ
จอดดิจอดดิ
เอาดิ
จอดจอดจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนจอดจอดบอกเลยดีกว่าว่า
เออไป
ลง
ทางจาก
ถอยเลยอ่ะถอยแล้วอ่ะ
โอ้ยใครขี่หลังผม
แถวนี้เลยเหรอ
ขายาวพี่เกียร์อายาวเลย
แต่ยาวเลย
เฮ้ยเราวิ่งไป723วิ่งไป723วิ่งไป723ครับ
มาแล้วมาแล้วระวังรถระวังรถชน
เรียบขวามาวิ่งขวามาวิ่งขวามา
บอกแล้วระวังรถชน
วิ่งขวาสุดเลยวิ่งขวาสุดเลย
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
เลยเลย
ไอ้เหี้ยเก่งเกียร์อาร์เนี่ยว่ะ
มาสองคนมาสองคัน
เอ้ยเดี๋ยวถาม
ถอยแม่งบนรถเลย
บอกเลวิทหยุดก่อนนะ
เล่นบอกว่าเลยวิทอะ
ฮัลโหลครับมารับผมหน่อย
เหรอครับเลวิท
โอ้ระวังรถ
นะครับ
ระวังรถนะ
อยู่
จะต่อยกันอยู่รถชนตายหาหมดเนี่ย
บอกตีเล่นสักยกไหม
เดี๋ยวเรา
คนเลวินลง
อยู่ไหนครับฮัลโหล
อยู่ไฮเวย์คาสิโน
ใส่หน้ากากกันให้หมดเลยครับ
ไม่มีอ่ะพี่ใส่หน้ากากขาวเลยวะ
อ่า
โดนรถมอเตอร์ไซค์มา
เหรอไปยืนรอ723เลยวิ่งไป723
ระวังระวังหมอนะระวังรถหมอนะ
วิ่งไป
หมอชอบขับนักเลงอยู่ระวังหมอนักเลงนะ
เรียบไฮเวย์ขวามาเลยวิ่งขวาสุดมาเลยวิ่งมันป่า
อย่าหลุดนะอย่าหลุด
ขับรถ4ประตูมาด้วยนะคนหนึ่ง
นั่นไง
มีใครโดน
ตายไหมนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายไหมล่ะโดนชน
รถชน
ไม่ฉีด
เสีย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยรีบวิ่งมา
ไม่สี่ประตูล็อกไว้
หมอยังตายเลย
มีคนโดนรถชนตุย
ตุยไหมล่ะมึง
ไปหาหมอดิไอ้เหี้ย
กูเห็นนอนนิ่งเป็นหิ้งพระ
เฮ้ยเยอะมาก
มาเยอะเลยโอ้โห
เยอะเยอะ
เยี่ยมาไงวะ
โอ้โห
ดูว่าเราต้องตุยป่ะ
จะบอกว่าเล่นอย่าบัฟนะครับกับการนี้ถ้าเขาเปิดบัฟเรามาก่อนเราค่อยบัฟกลับ
ว่าเราตุยป่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก
เท่าไหร่ถามมันดิถามหมอดิคนละเท่าไหร่
ค่าอะไรคนละเท่าไหร่
800ครับเมื่อกี้ผม
ไม่มันบอกว่า1,600
เงินน้อย
คนละ800
ไอ้พอเราอยู่มั้ง
ไม่พอเยอะ
ผู้หญิงที่ชุบ
พี่ผมต้องใส่หน้ากากเพราะเนี่ยผมหน้ากากขาวอ่ะเด่นกว่าหน้ากากเด่นกว่าไม่ใส่
ต้องใส่แล้ว
เอากูให้ใครไปวะเมื่อกี้
โอ้โหยังเยอะ
800อ่ะเอาให้หมอไปดิ
รอ
<laughs>
เพื่อนวิ่งมายังอ่ะ
โอ้ข้างบนมีอีกอ่ะข้างบนอะไร
โอ้โหอะไรอ่ะ
เชีย
โอ้ยแก๊ง
ถอดหน้ากากให้ใครเหี้ยที่มากับหมออ่ะผมไม่ให้นอน
ไม่มันจะอุ้มปะเนี่ยพี่
เอาอุ้มนี่เหรียญหายหมดเลย
ไม่ก็โดนหมดแก๊งไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเอาดิ
มึงกลัวปะล่ะ
เอาเด็
รอยเหี้ย
ไม่ได้แล้วแหละพี่
อย่าเพิ่งใส่เลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรถชน
เฮ้ยข้างหลัง
เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนเผื่อรถตัดกำลังเรา
ข้างบนเหมือนจะไม่เอานะ
ข้างบนไม่เอาข้างบนไม่เอา
เหมือนเขาส่อง
กูเห็นลงมา
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าพวกเราอุ้มนี่จบเลยนะ
เศร้าอ่ะผมอดเล่น
เออไปนึงขลังมันจะคุยป่าวะมันจะคุยป่ะ ฮัลโหลครับฮัลโหล ฮัลโหลครับอันนี้เล่นเป็นแก๊งมันแก๊งไหมหรือว่าไงหรือว่าเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเพื่อน
เป็นแก๊งเป็นแก๊งเป็นแก๊งเว้ยเอ้ยมัน
เฮ้ยเปิดแม่งเลย เปิดแม่งเลย ไอ้สัส
เหี้ยยังปั่นเลย